น้ำตกตาดโตน โอ้โหดูความใหญ่อลังการมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกตาดโตนสวัสดีครับ ไป เดี๋ยวเราเดินไป น้ำตกกัน น้ำตกเขาเดินลงไปทางนู้นนะครับ ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสลิง ที่สะพานสลิงก็ ดู ครับ สะพานสลิง สวยอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ ด้านบน ก็บริเวณนี้เนี่ยเป็นด้านบนของสะพานสลิงเนาะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เขาก็จะไปเดินเล่นข้างล่างกัน ด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนจุดชมวิว ก็จะเห็นสะพาน ด้านล่างแบบนี้ โอเค ไปเดี๋ยวไปดูน้ำตกกันต่อครับ ก็ตอนนี้นะครับ อยู่ระหว่างการเดินไปที่น้ำตก บริเวณน้ำตกเนี่ยจากปากทางเข้ามาก็บอกประมาณสัก 500-700 เมตรประมาณนี้นะ เมื่อกี้นี้ที่เห็นตัวเลขคร่าวๆ ทางเดินสะดวกครับ ทางเดินสะดวก รถจริงๆรถสามารถเข้ามาได้ แล้วก็ ถ้ามีผู้สูงอายุนะครับ เขาก็จะให้แลกบัตรก่อน แลกบัตรแล้วก็ ใช้รถเนี่ย ขับเข้ามาส่งผู้สูงอายุด้านในได้ แล้วก็น่าจะต้องขับออกเลยนะครับ ส่วนตาประทับของที่นี่เป็นรูป ตัวอะไรกระรอกเหรอ ลายเซ็นก็เป็นตัวน้องกระรอก สุขาร้านอาหารสวัสดิการ เครื่องดื่มกาแฟ โอเค นี่ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแหละ